นายโยงโยงอยู่ยั้งโยนยิน โยงจิตโยงใจจริงถิ่นกว้าง โยงภูมิราชวินเกิดแก่ชนนาโยงศึกษาพาสร้างแหล่งรู้เรียนรวม
เรียนท่านคณะกรรมการผู้มีเกียรติทุกท่าน พวกเรากลุ่ม
กลุ่มอะไรนะ
กลุ่มอะไรเอ่ย
พวกเรากลุ่มซากุ S R M
โรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุขอำเภอนายง จังหวัดตรัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่สำหรับโครงงานของพวกเรามีชื่อว่า
เยาวชนรุ่นใหม่
ใจอาสาพลิกฟื้นผืนป่าสาคูเรียนรู้สืบสานงานพระราชดำริ
โดยพวกเราได้น้อมนำพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มาใช้เป็นแนวทางในการทำโครงงานคุณธรรม ความว่า
การสอนและการอบรมให้เด็กมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พืชพันธุ์นั้น
ควรใช้วิธีการปลูกฝังให้เด็กเห็นความงดงาม ความน่าสนใจและเกิดการปิติที่ทำการศึกษาและอนุรักษ์พืชพันธุ์ต่อไป
การใช้วิธีการสอนการอบรมที่ให้เกิดความรู้สึกกลัวว่าไม่อนุรักษ์แล้วจะเกิดผลเสีย
เกิดอันตรายต่อตนเองจะทำให้เด็กเกิดความเครียดซึ่งเป็นผลเสียแก่ประเทศในระยะยาว
ในพื้นที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง เป็นบริเวณที่มีป่าสาคูจำนวนมาก และชาวบ้านส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับบริเวณป่าสาคูส่งผลให้ป่าสาคูริมคลองลำชานถูกทำลาย โดยพวกเรากลุ่มซาคู SRM ได้เล็งเห็นถึงปัญหา การขาดเยาวชนจิตอาสาในการอนุรักษ์ และฟื้นฟูระบบนิเวศป่าสาคู ร่วมกับชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ป่าสาคูซึ่งเป็นพืชสัญลักษณ์ชุมชนท้องถิ่นอำเภอนายงขาดการดูแลขาดการใส่ใจ และมีจำนวนลดลงได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้
หนึ่ง
เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน
สอง
เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูพื้นที่ป่าสาคูให้มีความอุดมสมบูรณ์และดำรงอยู่ในระบบนิเวศอย่างยั่งยืน 3. เพื่อนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่เกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญของพื้นที่ป่าสาคูและระบบนิเวศป่าสาคูครับ
กลุ่มซากุ SI ได้ใช้นวัตกรรม SI โมเดลเป็นกระบวนการในการดำเนินโครงงานคุณธรรมเยาวชนรุ่นใหม่ใจอาสาพลิกฟื้นผืนป่าสาคูเรียนรู้สืบสานงานพระราชดำริ S
Study
การศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาได้ทำการศึกษาสภาพปัญหาและร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาสาเหตุและแนวทางในการแก้ปัญหา โดยประชุมผ่านระบบออนไลน์ R
Reality
นำสู่ปฏิบัติจริง ได้ทำการสำรวจพื้นที่ลงพื้นที่พัฒนาพื้นที่ป่าสาคูโดยประชุมผ่านระบบโดยร่วมกับชุมชนและปฏิบัติตามขั้นตอนในแผนงาน M
Measurement
การวัดและการประเมินผลดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนของแผนงานว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น รวมทั้งวัดความสำเร็จของโครงงาน
ผลของการดำเนินกิจกรรม 1. กิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับสวนพฤกษศาสตร์ป่าสาคู 2. กิจกรรมเรียนรู้การทำขนมหวานจากแป้งสาคู 3. กิจกรรมจัดทำป้ายร่วมกันรณรงค์และฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ 4. กิจกรรมล่องเรือเพื่อศึกษาระบบนิเวศป่าสาคู หลักการและหลักธรรมที่นำมาใช้ อิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่
ฉันทะ
ฉันทะ
คือการมีใจรักศรัทธาและเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนทำ
วิริยะ
วิริยะ
คือความเพียร ความมุ่งมั่นทุ่มเท โดยนักเรียนมีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการอนุรักษ์ และฟื้นฟูระบบนิเวศป่าสาคูด้วยใจอาสา
จิตตะ
จิตตะ
คือใจที่จดจ่อและรับผิดชอบ โดยนักเรียนมีความรับผิดชอบ ต่องานที่ทำมีการวางแผนในการทำงาน
วิมังสา
วิมังสา
การทบทวนในสิ่งได้คิดได้ทำมา โดยนักเรียนมีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามแผนงาน
ประเมินผลการดำเนินงาน 1. นักเรียนร้อยร้อยที่ร่วมกิจกรรมความโครงงานคุณธรรม เยาวชนรุ่นใหม่ใจอาสา ปิ๊กฟื้นผืนป่าสาคู เรียนรู้ศึกษางานพระราชดำริ ผ่านการประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนด้านรักษา รับผิดชอบ มีวินัยใจอาสา และอยู่อย่างพอเพียงในระดับ 3 ดีขึ้นไป และผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านความซื่อสัตย์สุจริตในระดับดีขึ้นไป สะท้อนให้เห็นการพัฒนาคุณธรรมแก่นักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม เยี่ยม
2. ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลโคกสะบ้าอำเภอนายง จังหวัดตรัง ได้รับการอนุรักษ์และฟื้นฟูให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ผ่านการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ตามโครงงานคุณธรรม โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทั้งชุมชน วิสาหกิจชุมชน หน่วยงานองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และสำนักงานปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี ที่สนับสนุนงบประมาณ องค์ความรู้ รวมถึงกระบวนการนิเทศที่มีประสิทธิภาพ
เก่งมาก สำหรับวันนี้พวกเรากลุ่มซากุ SRM ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ.